ครับคุณรู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สมบูรณ์ทุกทั้งห้ายานใช่ไหม คือเป็นองค์ประกอบอย่างเช่นหีบยานเป็นเคร่งในเรื่องศีล มหายานก็เรียกว่าเคร่งในเรื่อง สมัยพักจงรักภักดี แล้วก็วชิรยานคือสายปัดเป่าใช่ไหม แล้วก็สัมมาสัมโพธิญาณ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็คือ ญาณที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า ทวนกระแส ทวนกระแสก็คือ พูดถึงอจินไตยสามก็คือ เขาเรียกว่าสวรรค์นรกกฎแห่งกรรมแล้วก็ ปาฏิหาริย์พระเจ้านี่เขาเรียกว่าญาณและที่สำคัญก็คือตันตระยาน ตันตระยานก็คือตัณหาที่เป็นกามคุณที่ไม่เป็นโทษ ที่ไม่เป็นโทษก็มีสังกัปปะ คือในมนุษย์โลกเนี่ย มันต้องมีเขาเรียกว่าเห็นไหมจึงมีแหล่งบันเทิงอาบอบนวดต่างๆเนี่ยเป็นหญิงโสเภณีเรียกว่า งามเมืองตามที่กล่าวนี่คือว่านี่คือลักษณะของการ ความสมบูรณ์ที่สุดของโลกของของประเทศไทย บางประเทศเนี่ยจะเข้มงวดไปเลยไม่มีตันตระยานอย่างเช่นพี่น้องชาวอาหรับนะแต่ว่าเมืองไทยเนี่ย อาโกโกอาบนวดข้างวัด หรือว่าอยู่ เนี่ยใกล้โบสถ์ใกล้เนี่ยยังยังได้ถือว่าถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่อิสระสมบูรณ์ที่สุดในโลก วันนี้เราอยากจะนำเสนอตันตระยานให้พวกเราเข้าใจ ถ้าสนใจลองเข้าไปในลิงก์ของ TikTok เราจะรู้เรามีอยู่ สิบเก้า อี พี ให้คุณสนใจ ให้คุณไปเรียนรู้ระบบ ตันตระยานที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยสวัสดีครับ